เราไม่แน่ใจเลยค่ะว่าระหว่างวันที่ 1 มกราจนถึงวันที่ 31 ธันวาของปีหน้า เราจะยังมีเงินเก็บเงินออมเงินหยอดแบบนี้ตลอดไหม หรือระหว่างที่เราเก็บนะคะ จะมีปัญหาอะไรหรือเราจะต้องได้ดึงออกมาหรือเปล่า แต่อย่างน้อยๆเงินก้อนนี้มันก็จะช่วยเราเวลาฉุกเฉินได้ค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้ 1 กุมภาพันธ์แล้ว รู้สึกว่าเดือนมกราคมปีนี้นี่ยาวนานมากจริงๆค่ะ และนี่คือผลประกอบการของเดือนมกราคม ตั้งแต่ 1 ถึง 31 มกราคมปีนี้นะคะ เริ่มต้นปีมาก็ใจฟูเลยค่ะ ปีนี้จะจริงจังไม่เล่นแล้วนะ เนื่องจากปีที่แล้วนะคะ เจอวิกฤตหนัก เจอผลกระทบหลายๆอย่าง เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน และสิ่งเดียวที่อยู่กับเราก็คือตัวเราค่ะอ๋อลืมไปแล้วก็สามีของเราด้วยนะคะ เวลามีปัญหาเราก็จะมีกันอยู่แค่2คนค่ะ ดังนั้นเราต้องเริ่ม save ตัวเองแล้ว เริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยค่ะ มีเพื่อนๆถามหากล่องเก็บเงินของพี่เมย์กันมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะกล่องตัวนี้ ราคากล่องแค่ 79 บาทเองนะคะ ทุกคน เขามีสติกเกอร์แถมมาให้เราติดแบบน่ารักน่ารักด้วยค่ะ พี่เมย์ชอบกล่องตัวนี้มากเลยเพราะเขามีกระจกมาให้ด้วย เป็นกล่องสำหรับใส่เครื่องสำอางก็ได้นะคะเดี๋ยวยังไงพี่เมย์จะแปะพิกัดนะคะ ให้ในตะกร้าของคลิปนี้เลยค่ะสำหรับใครที่ถามหากล่องใบนี้กันมากนะคะ ก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้ได้เลยค่ะ 79 บาทมีสติกเกอร์แถมให้ด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้พี่เมย์ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มออมเหมือนกันนะคะ มีเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์พี่เมย์ว่าออมเหมือนกับพี่เมย์เลยค่ะ ดังนั้นเรามีสัญญากันว่าสิ้นปีหน้าเราจะมานับเงินพร้อมกัน ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังออมเงินเก็บเงินอยู่นะคะ ไม่ท้อและก็ทำสม่ำเสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ